สวัสดีครับ อยู่กับผมช่องพี่บ่าวก็อตหกล้อซิ่ง วันนี้เอากระบะมาขึ้นงานไปจังหวัดมหาสารคามครับ นี่ครับ ขึ้นแบบครับผม ไปจังหวัดมหาสารคามครับ แบบก่อสร้างครับผม พอมั้ง ขึ้นอีกชั้นป่ะ อีกชั้นหนึ่งป่ะ นี่ครับ การขึ้นงานครับผม การขึ้นงานครับผมเป็นแบบก่อสร้างครับผม ตั้งตรงๆที่ล่ะ นี่ครับผม นี่ครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ครับ เตรียมร้อยไป เอ็มร้อย เสียมร้อยสี่ขวดคนละขวด นี่ครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ครับโอเคครับเดี๋ยวเราชมตอนเสร็จแต่ผมจะให้ชมตอนคลุมผ้าเสร็จอะไรเสร็จ ครับนี่ครับเราก็ขึ้นงานเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วครับเป็นแบบเหล็กแบบเล็กครับผมแบบไม่ใหญ่ครับผมวันนี้วิ่งสบายๆไปเมืองมหาสารคามครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นแรงใจผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผม